สวัสดีครับ อยู่กับรายการ ice sea you นะครับ
ครับโอ้ยวันนี้เรามีแขกรับเชิญชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อไทม์ครับ
น้องไทม์ อยู่ประเทศอะไรมากี่ปีแล้ว
อยู่ไอซ์แลนด์มา4 เดือนแล้วครับ
4 เดือน <laughs> โอเค ก็สวัสดีทุกคนนะครับ กับรายการ ice sea you กับแอดมินจ๊อบนะครับ วันนี้ ที่เมืองอะไรนะ ชื่อเมืองอะไรนะ
Bolungarvík ครับ
Bolungarvík เนาะเราพามาเที่ยวบนยอดภูเขาหนาวมาก นี่ก็เมื่อกี้นี่ทางขึ้นแบบ โหดมากครับ ก็กลัวความสูง ไม่ค่อยชอบความสูงไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เราอยู่บนยอดภูเขาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวิวข้างบนมันสวยแค่ไหนนะครับ ตามมาชมครับ อันนี้เรียกว่าอะไรครับน้องดามเอ้ยน้องทาม
เขาเขาเรียกว่า
ข้างหลังนี่
มันคล้ายๆกับป้อม
ป้อมอะไร อะมองกล้อง
มันเป็นคล้ายๆกับ ป้อมครับผม
<laughs> ป้อมยิงเหรอ
ไม่มันเป็นแบบว่าเวลาจะมีระเบิดแล้วตัวนี้มันจะเสียงดังครับ
อ๋อ อันนี้คือข้อมูลของน้องนะ เดี๋ยวต้องไปถามคุณครูว่าจริงหรือไม่จริง <laughs> น้องทามอายุเท่าไหร่
อายุ12จะ13ปีหน้าครับ
น้องทามนี่เหมือนเป็นน้องชายจ๊อบคน น้ำหนักเหมือนน้องชายจ๊อบแต่น้องชายจ๊อบน้ำหนัก100 โล
เอ้าไม่
นี่ก็คล้ายๆ น้ำหนักกิโลแล้ว
ก็ 70กว่า
70 โลแล้ว <laughs> โอเค พี่ดานี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ทาง ยุโรปไออเมริกาเข้ามาทิ้งระเบิดอ่ะมันมาใช้เมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่สอง
อ๋อเป็นได้แขกรับเชิญ YouTube เนี่ยนะ
อะไรมาจับได้หมดเลยทั้งข้างคือ
สงคราม
ทั้งด้านน่านฟ้าและ
World War 2
อ่าฮะ
แล้วอเมริกา
สงครามโลกครั้งที่สอง
เขาเรียกว่าเรดาร์ใช่
สองใช่แล้ว อเมริกาทิ้งระเบิดใส่เรือของไอซ์แลนด์ตรงนู้น
อือฮึ
ใช่
อืม
เขาจึง
แต่
ครูดาวจะบอกว่า
สร้างเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้มัน
ถ้าเราไปตรงนั้นอะมันที่โดนหลอกมันต้องการ
ดังขึ้นถ้ามีระเบิด
ป้องกันได้รู้สัญญาณว่ามีระเบิดมาตอนไหน
เสียงดังมากเลยเหรอ
อ่า
ใช่ก็หมด
อเมริกากับยุโรปอยู่นะคะนี่คือสุดแล้ว
อืม
ข้ามไปก็คืออเมริกากรีนแลนด์
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฐานทัพเนี่ยมันเป็นเหมือนฐานที่แบบ คอยป้องกันน่ะ
อืม
ถ้าเกิดสงครามแต่ตอนนี้สงครามที่มาคือสงครามไวรัสไม่เลยไม่มันจับไม่ได้ มันจะมีต้นดอกไม้อยู่ชนิดหนึ่งเนี่ย ดอกเนี้ยค่ะ เนี่ย โลละ5,500 โครเนอร์
เก็บจากแต่ดอก
เนี่ยเก็บแบบนี้เลยใช่
เก็บเอาไปทำอะไรครับ
เขาส่งไปบริษัท
แล้วเราบริษัทเขาไปทำอะไร
เขาก็ไปทำชาไปอะไรเงี้ยมันจะไปทำเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้แต่มันหายากสิ มันไม่เห็นมีเลยนะ
มันจะมีพื้นที่ มันหอมดูดิ หอมไหม
อืม
เออเขาแล้วเขาก็ไปสับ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 แล้วก็ตาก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  ก็เหมือนแล้วเขาก็ไปทำ
แต่มันหายากจะตายนี่เดินมายังไม่เจอเลยนะ
แล้วก็มาถึงโลละ5,000กว่า
เอ
<laughs> มันมีพื้นที่ของมัน
อ หอม หอมเหมือนชาเลย ถึงว่ามันขายแพง อันนู้นเป็นกรีนแลนด์เหรอ
ใช่ค่ะเขาก็เป็นกรีนแลนด์
ฝั่งนู้นน่ะนะ อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้คุณอาเขาเคยไปปีนภูเขามาแล้วมันเรามองอย่างนี้ใช่ปะแต่ด้านในนั้นมันจะ
แล้วกรีนแลนด์เรามองเห็นด้วยตาเห็นไหมครับ
ไม่หรอกมันจะเป็นหมู่เกาะจ๊อบเข้าไปแล้วเรานั่งเรือไปแล้วสองข้างทางอ่ะมันมีบ้าน summer อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปเจาะเรือไปเจาะใช่ปะแล้วมันปีนเราเดินผ่านภูเขามาบรรยากาศมันเหมือนตอนที่ฝนตกที่ประเทศไทยอ่ะแล้วแบบแล้วมีลูกบลูเบอร์รี่ต้องข้ามน้ำล่องน้ำผ่านไปอ่ะ ลงน้ำขึ้น โอ้ยสุดยอดแม่เลยอ่ะ แล้วมันเป็น only one only one in the world เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านเก่าๆอ่ะ หมู่บ้านสมัยก่อนอ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้น่ะมันไม่มีแล้วแบบนั้น เพราะว่ามันยังเป็นถนนลูกรังอยู่ใช่ป่ะ ถนนลูกรังแล้วก็ โรงพยาบาลหรือสมัยก่อนที่เขาอยู่อ่ะ มันยังมีอยู่มันยังเขาเรียกว่ายังอนุรักษ์ไว้อยู่ สวยมาก
ต้องขึ้นเรือไปอย่างเดียว
ต้องขึ้นเรือไปฝั่ง
อ๋อเป็นเกาะ
เป็นหมู่เกาะ
อ๋อ
ใช้เวลาเดินทางจากจุดจอดรถนะครับประมาณ1ชั่วโมง เดินมาเรื่อยๆระยะทางนี้ก็ว่าจะประมาณ 2-3 กิโลได้นะครับ ก็มาสุดทางที่ปลายแหลม ด้านล่างนี่ก็จะเป็นเห็นทิวทัศน์ภูเขาแล้วก็ ทะเลแล้วก็ฟยอร์ดครับ สวยสดงดงามมากเลย มองลงไปนี่ โอ้ย สุดยอด ความเหนื่อยก็จะหายไปทันทีครับพอมาถึงจุดนี้ตื่นเต้นกับวิวทิวทัศน์แทน
คนที่ลมแรงจริงๆโอ้ย แล้วก็สูงมากด้วย นี่คือเมือง Bolungarvík ทั้งเมือง นี่นะเดี๋ยวนะแน่ โอ้ย อาจจะไม่ได้ยินเสียงแอดนะเพราะว่าลมแรงสุดๆ
เสียดายนะครับวันนี้อากาศไม่ค่อยดี ก็จะลมแรงสักหน่อยแต่ก็ดีแล้วที่ฝนมันไม่ตกครับ
อยากให้เพื่อนๆมาเห็นกับตาว่ามันสวยแค่ไหน โอ้ยลม ยืนก็แทบจะปลิวแล้วนะเนี่ย อ้าวบอกสิเป็นไงบ้างขึ้นมาชมบนยอดเขาอันนี้
ปวดเข่าครับ
พูดดังๆเลยเพราะลมแรง
ปวดเข่าครับ
ปวดเข่าโอ้ยจะเป็นเด็กเล็กปวดเข่าแล้ว เหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดนึง
เคยขึ้นมาไหมครับ
ไม่เคยครับ
นี่ไหนน้องทามไปโรงเรียนนี่พูดภาษาอะไร
อังกฤษครับ
ยังเรียนภาษาไอซ์แลนด์อยู่ใช่ไหม พูดดังๆหน่อยเพราะลมแรงอาจจะไม่ค่อยได้ยิน
ใช่ครับ
พูดภาษาไอซ์แลนด์เก่งยัง
ยังไม่เก่งครับ
เรียนยากไหมที่ประเทศไอซ์แลนด์
ง่ายๆครับ
เหรอเรียนปอะไรละ
ม.1 ครับ
ม.1 เรียนตามทันเพื่อนไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันทำไงอ่ะ <laughs> ไหน แขกรับเชิญพูดปิดรายการให้หน่อย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง ice sea you ด้วยนะครับ
ก็ฝากกดไลค์นะอย่างที่น้องบอกกดไลค์กด Subscribe ใครที่ยังไม่ได้กดกดเลยนะอย่าลืมนะครับก็ฝากติดตามช่อง ice sea you ด้วยนะครับกับแอดมินจ๊อบและ
น้องถาม
น้องทามโอเค งั้น episode นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับวันนี้พามาเที่ยว ไม่คิดไม่ฝันว่าครั้งหนึ่งจะได้มาอยู่ได้มาทำงาน มันเป็นโอกาสของชีวิตที่แบบ